สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องพูขันคนไกลบ้านอีกเช่นเคย มื้อนี้พูขันสิมาเฮ็ดสูตรหว้นสังขยาหมากอื้อหรือว่าฟักทองนั่นเองพี่น้อง เครื่องประกอบของมันก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็สิมีไข่ แล้วก็มีผงวุ้น มีกะทิ น้ำตาลปี๊บ เกลือน้อยหนึ่งพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ก็คือแม่นหมากอื้อนี่แหละพี่น้อง หรือว่าฟักทอง เฮาก็ล้างเอาหัวมันออก เอาในมันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปนึ่งหมากอื้อกันก่อน แล้วจั่งค่อยมาเฮ็ดสังขยาพี่น้อง มาพี่น้อง มานึ่งหมากอื้อนำกันพี่น้อง หมากอื้อที่ว่าเฮาเตรียมไว้เนี่ยพี่น้อง เฮาก็นึ่งปามันสุกก่อนพี่น้อง จั่งค่อยเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง ระหว่างที่รอหมากอื้อหรือว่าฟักทองสุก เฮาก็สิมาเฮ็ดสังขยากันเลยพี่น้อง เฮาก็สิเอากะทิ น้ำกะทินี่แหละ ที่ว่าเฮาเตรียมไว้กับไข่ ขันก็สิใส่ไข่สามหน่วยพี่น้อง ทับลงเลย ประมาณนี้แหละพี่น้อง ทับไข่ลงสามหน่วย ถ้าผู้ใดมีใบเตยก็ใส่ใบเตยเด้อ อันนี้ผู้ขันบ่มี ผู้ขันก็เลยบ่ได้ใส่ ถ้าใส่ใบเตยมันก็สิหอมแซ่บไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ก็สิมาตีให้มันเข้ากันกับน้ำตาลเลยพี่น้อง กะทิที่ว่าผู้ขันเตรียมไว้แหละ เอาลงเลยพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ตามด้วยเกลือแหละพี่น้อง แล้วก็สิมาเฮ็ดให้มันเข้ากันพี่น้อง ให้มันตีให้มันเข้ากันแล้วเราค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เราก็ตีไข่กับน้ำตาลกะทิเข้ากันแล้ว แล้วเราก็สิมากรองพี่น้อง ก็สิมากรอง กรองเอาพี่น้อง ก็สิมากรองเอา กรองปาไว้พี่น้อง ก็สิกรองปาไว้แบบนี้แหละพี่น้อง กรองเอาปาไว้แบบนี้แหละพี่น้อง แล้วก็อันนี้ผู้ขันก็สิมาตีวุ้นกันเลยพี่น้อง เนี่ยวุ้น ผู้ขันก็สิใส่ประมาณช้อนหนึ่งแหละพี่น้อง ก็สิมาเอาน้ำใส่ น้ำก็สิใส่พอประมาณแหละ บ่ใส่หลายดอกพี่น้อง ประมาณนี้แหละ แล้วก็สิมาตีเข้ากันพี่น้อง ตีวุ้นเนี่ยให้มันเข้ากันกับน้ำเรียบร้อยแล้ว เราจั่งค่อยไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ รอไปเบิ่งขั้นตอนต้มเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ มาพี่น้อง บาดนี้มาต้มวุ้นที่ว่าเฮาตีไว้เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ต้มวุ้นที่ว่าเฮาตีไว้เนี่ยพี่น้อง สิคนจนมันเดือดเลยพี่น้องนะ เฮาค่อยมาเบิ่งตอนมันเดือดเนาะพี่น้อง เฮาก็สิปิดฝาไว้ก่อนพี่น้อง จั่งค่อยมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง มันก็เดือดแล้ว เฮาก็สิมาคนไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง มันกะว่าวุ้นสุกแล้ว เฮาก็สิเอาไข่ที่เฮาตีกะทิเนี่ยลงเลยพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ลงเลย ต้มใส่กันเลยพี่น้อง ต้มใส่กันแล้วเฮาก็สิมาคนพี่น้อง คนปาจนกว่ามันจะสุกแล้วพี่น้อง จั่งค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปอีกพี่น้อง พี่น้อง วุ้นของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาไปใส่บักอื้อที่ว่าเฮานึ่งไว้แหละพี่น้อง ให้มันแข็งโต แล้วจั่งค่อยไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้อง พี่น้อง วุ้นของเฮาก็แล้ว แล้วเฮาก็สิมาใส่ฟักทองหรือว่าบักอื้อที่ว่าเฮานึ่งไว้แล้ว เฮาก็เทลงเลยพี่น้อง ใส่จนมันเต็มเลยพี่น้อง เนี่ย จั่งค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ เอาพี่น้อง ตอนนี้อันวุ้นสังขยาบักอื้อหรือว่าฟักทองของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลมากินนำพูขันเด้อ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพูขันคนไกลบ้านแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป พูขันก็จะไปเยี่ยมทุกๆ บ้านเหมือนกันจ้า ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจตลอดมา ขอให้ได้รวยเฮงทุกคนจ้า คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก่อนเลยพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย